นี่คือรายการชวนเตี๋ยวครับ รายการที่คนรักเส้นอย่างผมเนี่ยจะชวนเพื่อนๆมาลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวไทยกัน และ อี พี นี้เชิญพบกับเฌอปรางครับ อร่อยไหม คือถ้าไม่ได้แบบปิดร้านขนาดเนี้ย เราสองคนคงไม่ได้เจอกันป่ะ
ใช่ใช่พี่
กว่าเราสองคนจะเสร็จงานคือแบบโอ้โหดึกมาก
ใช่
แล้วคุณเห็นคิวที่นี่ป่ะ คิวยาวมาก
แล้วจะเกรงใจอ่ะจะมีความรู้สึกว่า
อะไร
มีคนรอต่ออยู่เราต้องรีบกิน
อันนี้คุณไม่ต้องรอแล้วมันหมดแล้ว นี่คุณดูอันนี้ก่อน คนไทยก็ดีต่างชาติก็ดี ทุกคนต้องมากินร้านนี้ เพราะไอ้แค่หม้อนี้นะ
สิ่งนี้คือเห็นมานานมาก
โอ้โห
มาม่าต้มยำวิตไข่แดง
ถูกต้อง คุณทำถูกต้อง
Always is the best
เชิญ
หืม
ควรจะให้รางวัลโนเบล สาขาสันติภาพกับคนคนแรกที่โยนบะหมี่กึ่งลงมาในต้มยำ
จริง
ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจให้เขาโยนบะหมี่กึ่งลงมาในต้มยำ ต้มยำรู้อยู่แล้วมีมานานในเมืองไทย แต่ทำไมบะหมี่กึ่งใครเป็นคนโยนลงไป และมันเหมาะจริงๆมันเหมาะแบบเหมาะมากๆ
ดูสิ
<laughs> ใหญ่มากอ่ะ
จริง
อันนี้คือเหตุผลเดียวเลยนะ ที่คนทั้งโลกบินมาคืออยากมากินปูกับบะหมี่กึ่ง
เขาไปหามาจากไหน
ไม่รู้แต่มันน่ากินมากอ่ะ
จริง
ในนี้ชอบอะไรสุด ปูปลาหมึก หมูกรอบ ไข่แดงชอบอะไร ชอบทุกอย่าง กินได้หมด อ่ะ ลองชิมก่อน
<laughs> อยากลองปู
เชิญเลยครับคุณ
ไม่ค่อยเจอปูกันเชียงชิ้นขนาดนี้มา
เอาเลยครับเอาเลย เอาเลย
อืมหวานมากมันไม่ได้หาง่ายๆไง
อืม เฮ้ยคุณ คุณดูอร่อยนะ
<laughs>
<laughs> นี่คือการกินแบบของคนที่กินถูกต้อง กินทุกข้อ กินทุกขา
เขาตายแล้วเขาตายมาให้เราแล้วเราต้องรักษาคุณค่าของเขาให้มากที่สุดข้อสุดท้ายยังมีเนื้อ
<laughs> ผมชอบความไม่มุกอ่อนของคุณนะ คุณยังแบบ
<laughs> หนูเพิ่งกินไปแค่ปู
คุณเชิญ คุณไปต่อ ผม คุณไปต่อได้เลย
หนูเพิ่งกินไปแค่ป
คุณต้องกินนี้ก่อนแล้ว
ู มันมีหมูกรอบมันมีกุ้งมันมีปลาหมึกมันมีไข่แดงมีหมูชิ้นด้วยอ้าวอืมหนูเพิ่งรู้จักคำว่าหนำเลียบปีที่แล้ว
ถามจริง ไอ้ลูกอย่างนี้ คุณไม่เคยเห็นใช่ไหม
เออ
คุณไปเจอมันตอนไหน
แม่พาไปกินแถวร้านแล้วมันมีคำว่าผัดหนำเลียบ
อ๋อ
แล้วหนูก็แบบมันคืออะไรอ่ะแล้วมันอร่อยมาก
<laughs> คุณเป็นคนกินจริงจังมากนะ คุณรู้ตัวไหม
ดูสิ
เอาเลย เอาเลย
ข้อสุดท้ายยังมีเนื้อมีบอกหนูกินจริงมากๆใช่ไหมหนูดูเป็นคนกินจริงคือหนูก็ไม่เข้าใจคือหนูแค่เป็นคนกินหนูชอบกินแต่แล้วแล้ว
อืม
<laughs> ตลกมากว่าในกองอ่ะมันมีหนูเล่นเรื่องสามร้อยหกสิบห้าวันบ้านฉันบ้านเธอถูกไหมมันเป็นเรื่องครอบครัวมันจะมีซีโต๊ะอาหาร
อืม อืม อ่า
ไอเราอ่ะก็ไม่เคยเข้าวงการไม่เคยรู้ว่าการแสดงมันอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเข้าใจว่าเวลาเขาเข้าซีนเขาก็กินกันจริงๆไอ้เราก็ก็กินจริงเมนูมันกินได้จริงไอ้เราก็กินจริงตลอด
เออ อืม
พอกินไปคำแรกซีนแรกคัดปุ๊บเขาเอาเหมือนเอาถ้วยมาอ่ะเชอคายไหมเชอก็แบบทำไมต้องคายอ่ะพี่คนอื่นเขาคายว่ามันเยอะไงเดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เชอแบบ
อืม ใช่
อ่ะอ่ะเชอกินไปแล้วแล้วเชอก็กินทุกซีนแล้วกินจริงตลอดพูดง่ายวันนั้นก็คือกินทั้งวัน
แป๊บนึง คุณคุณเจอไปกี่เทค
ทุกเทคหนูก็กินไปเรื่อยๆพยายามกินให้ continue ที่สุดด้วย
กินให้คอนด้วย
สมมุติสมมุตินำเลี้ยงอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออ
แล้วมันถ่ายถ่ายถ่ายด้านนี้ใช่ไหมหนูก็ต้องกินด้านเนี้ย
อ๋อคุณหมุนเหรอคุณหมุนน้ำเลี้ยบเหรอ
อ่ะสมมติอย่างนี้ก็ได้อันเนี้ยเออมันก็แบบมันก็ต้องลดลงถูกไหมเราก็จะหาแบบซอกๆข้างในแล้วก็แบบข้างบนให้เหมือนเดิมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบออกมาอย่างเงี้ย
เออเอาคุณกินยังไง เปรียบเทียบคือถ้าเป็นภูเขาก็คือคุณกินอย่างนี้ภูเขาวิ่งอยู่แล้วคุณหันด้านนี้ออกไปไม่แต่มันจริงเพราะตอนแรกที่พี่พี่ทำกันเรื่องเนี้ยก็ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเว้ยเชอเราก็กินกันไปเรื่อยๆเว้ย
อืม
แล้วตอนแรกที่แบบชวนแบบเหมือนพวกเชอหรือดารามาทุกคนจะแบบฮะ
พอแล้วกินแล้วพอหยุด
เธอกินกันจริงจังเหรอบอกก็ชวนมากินข้าวไงร้านประจำก็กิน่ข้าวกันไปเรื่อย
อืม ใช พวกพี่ดูกินกันแบบกินอะแล้วหนูแบบอิจฉาหนูใช้คำว่าอิจฉาเพราะพี่ได้ทำงานไปด้วยและกินไปด้วย
ๆใช่ อืม อืมมันดุคิดไปแล้ว
เป็นการทำงานที่ดูมีความสุขอะพี่
แล้วนี่อะไรคุณกินนี้ด้วยเหรอ
หอยแครงตอนแรกหนูสั่งเป็นหอยแครงลวกแต่หนูเห็นคำว่ายำก็เลยเปลี่ยนใจ
หอยแครงลวกนี่ตอนแรกเชื่อป่ะว่าก่อนพี่แบบคบกับภรรยา
พี่กินไม่เป็นเหรอ
พี่กินเลยเว้ยพี่ไม่กินเลยอ่ะพี่ไม่เข้าใจความหมุมหมุยของมันอ่ะ
หนูเริ่มกินเพราะแม่บอกว่าผู้หญิงต้องกินธาตุเหล็กเยอะๆแล้วหอยแครงมีธาตุเหล็กเยอะ
คุณพูดเหมือนแม่เราเลยนี่คือสากลถูกไหม
เหมือนจะอย่างนั้น
เออเหมือนแบบหอยมันมีธาตุเหล็กแล้วก็ต้องกิน
เออชนิดนี้หนูก็เลยแบบโอเคแล้วมันก็อร่อยก็โอเค
ใช่ไหม และสุดท้ายคือขอโทษนะฮะอันนี้อะไรอ่ะ
ฮ่าฮ่าหากินยากมากนะหนูความรู้สึกหนูอะ
มันคืออะไร
เอ็นหมู
คนเราต้องการเอ็นหมูเป็นจานขนาดนี้เลยเห รอ
This is a collagen แน่เลย
อะไรนะดิสอะไรนะ
collagen
ดิสอิทอะคอลลาเจน เรียหลี
yeah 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 คอลลาเจนจริงๆพี่
รู้แต่มันสองชิ้นไหมคุณสั่งแบบโอ้โหคุณเอ้ย
ไม่หนูไม่เคยเจอเมนูนี้ยังไม่เคยเจอหนูเจอแต่เอ็นเอ็นหมูที่มันอยู่ในสุกี้อ่ะ
เออ
แล้วหนูแบบเอ็นหมูผัดพริกใช่ไหมพริกเผาใช่ไหมใช่ไหมคะเอ็นหมูผัดพริกเผาอ่ะหนูแบบกิน
เอาเชิญอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขคุณเพื่อนร่วมงานเอาเชื่อแล้ว enjoy eating เราเป็น บี เอ็น เค เมื่อไหร่นะ
ตอนยี่สิบตอนนี้หนูยี่สิบแปดค่ะ
แล้วเวลาเห็นร้านที่มันมีกระแสแบบเนี้ยเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ยมาม่าอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เราเคยได้มานั่งบ้างปะ
อืมอืมไม่เคยเลย
ไอช่วงเวลาหลายปีนั้นมันแบบมันมีไหมอยากมาแบบอยากมาจังเลยเขากำลังกินอันนี้ฉันอยากมานั่งอย่างนี้บ้างเลยอ่ะหรือมันสนุกกับงานมากเกินไปช่วงนั้นนะ
มันไม่มีเวลาคิดอะพี่
มันเป็นยังไงบ้างตอนนั้นรูทีน
อืม คือด้วยความอันนี้มันเป็นนิสัยของเฌอนะ น้องหรือคนอื่นมันก็คนละแบบ ถ้าเขาแบบ
อืม
เขาก็จะมีดีไซน์แบบเพื่อนหนูก็บอกเหมือนกัน ถ้าคนอื่นเขาอยากไปอ่ะเขาก็จะไป
อืม
เขาก็จะหาทางไปกินให้ได้หรืออะไรให้ได้ แต่เฌออะทำงานถ้ามันเหนื่อยแล้ว เฌอจะไม่แบบ force ตัวเองจะเพื่อไปแบบ เพื่อออกไปขนาดนั้นนะ เฌอจะแบบเก็บพอพอเพื่อทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
นั่นเป็นเหตุผลที่ตอนทำงานเชิญทำงานแบบ
งานทำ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 งาน
ช่วงหลายปีนั้นทำงานและงานและงานและงาน
เรียนทำงานเรียนทำงานอะไรที่มันจำเป็นทำไปก่อน เพราะว่าตอนที่ปีท้ายๆอะค่ะ หนูเป็นผู้จัดการวงกับ member ไปด้วย มันก็เลย
สองตำแหน่ง
plan ใช่ plan แล้วก็ทำงาน plan แล้วก็ทำงาน ต้องต้องกลางวันทำงานตามเวลาคนออฟฟิศเพราะทำงานกับทีมงาน กลางคืนซ้อมกับ member เพราะ member เลิกเรียนมาทำงาน อะไรเงี้ย มันก็เลย ก็เหมือนเดิม <chuckles> เหมือนตอนช่วงแรกๆที่เรียนแล้วก็กลับมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ณวันนี้ล่ะ
แค่จากการเป็นเรียนเป็นทำงานแล้วก็มาซ้อม
แล้วถ้าเป็นวันนี้ล่ะ
แต่วันเนี้ยก็คือมีงานส่วนตัว ถ้ามีโอกาสทำงานนู่นนี่นั่น แล้วก็งานงานผู้จัดการบริหารข้างใน
เป็นไงบ้างตอนมาทำบริหารแบบเรียกว่าครึ่งตัวกว่าเกือบเต็มตัวสนุกไหม
ก็ตอนนี้ก็เต็มตัวนะ สนุกไหม รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของเชอมาก เชอเชอเชอแค่รู้สึกว่าถนัด
อืม
และสบายใจ เชอเป็นคนชอบชอบแบบ โอ้ทุกอย่างมัน organize ตามที่ฉันต้องการ มันราบรื่นเลยฉันจะรู้สึก happy มาก
คุณเอามือถือของคุณมาเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ผมเห็นคุณเปิดก่อนหน้าที่เราจะถ่ายงานกันไหน
ทำไม ใช่ใช่ใช่
คุณทำอะไรอยู่คุณดูตารางอะไรของคุณอยู่
มีตารางงาน มีตารางน้องอะไรอย่างงี้ ตาราง
ขอโทษมันเยอะมากอ่ะก่อนเราถ่ายเนี้ยคุณแบบเนี้ยเลยอ่ะคุณเขาทำงานเก้าโมงเลิกห้าโมงเย็นนะคุณคุณไม่รู้หรอ เก้าโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นไงคุณ
อ่ะ รู้แต่ ทำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันไม่เสร็จอ่ะ
มันเคยเสร็จไหม
มันคือเสร็จ แต่ว่าบางทีอ่ะ ถ้าเกิดต้องไปทำงานตัวเองต่อพรุ่งนี้อย่างเงี้ย เราก็อยากเคลียร์ให้มันเสร็จ เพราะว่าคนอื่นต้องเอาไอ้สิ่งที่เราจัดการตารางให้เสร็จอะไปทำต่อไง
เชื่อไหมว่าเราทำรายการกับคุณเนี่ยเราชอบเวลาคุณทำไปเรื่อง Excel ของคุณนะมันดูคุณสนุกกับมันจริงๆอ่ะ
หนูหนูไม่ได้ โอเค หนูก็สนุก หนูรู้สึกว่าทำแล้วหนูทำได้ หนูทำได้ดี แต่ว่าหนูก็บางทีก็แบบ
อืม
ถามว่าสนุกไหมเหรอ มันแค่ฟินเวลาที่มันเสร็จ <laughs> ถ้าสนุกอะหนูสนุกกับการกิน หนูสนุกกับการเล่นเกม หนูสนุกกับการอ่านนิยายการ์ตูน อะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่คุณรู้ใช่ไหมพรุ่งนี้งานใหม่ก็จะมาอีก
ใช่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 
แล้วคุณก็รอให้คุณไปจัดการมันเสร็จอีก
มันเป็นงานที่ไม่น่าเบื่อไง มันเป็นงานที่ไม่ซ้ำรูทีนอะ มันจัดการมี มีแก้ปัญหาไปเรื่อยๆดีอะ เชอจะเป็นประเภทนั้นแหละ
งั้นดีงั้นถ้าคุณอยากทำอะไรตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดพักผ่อนแล้วกันถือเป็น goodday เป็นที่พักผ่อนของคุณแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่คือทำ ทำได้ ทำได้ดี ไม่ได้ถูกทรมานกับการจัดการนู่นนี่นั่น แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่สนุกขนาดนั้นนะ <chuckles>
เข้าใจ
อืม
เอ้ารางวัลของคุณปู
ขอบคุณค่ะ
คุณไม่มุกมาจากอันนี้นะ
มันอร่อยอ่ะ มันเป็นของที่ต้องกินที่นี่ไง
ถือว่าเลือกพิธีกรคู่ได้ยอดเยี่ยมมาก